เร็วๆเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ยืนข้างหุ่น ช่วยกันทำมาหากิน สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้พาคุณลูกค้านะคะ ลูกค้าติดตามไลฟ์สดทวีกิจวันนี้พามาอยู่ที่ช็อป Body Glove นะคะ วันนี้โปรโมชั่นแบบคุณค่าแก่การช้อปปิ้งอยู่บ้านเลยคุณลูกค้าไม่ต้องมานะช้อปปิ้งผ่านออนไลน์กับช่องทางไลฟ์สดนะคะ วันนี้แจ็คเก็ต Body Glove นะคะ คุณลูกค้ามี 2 แบบเนาะแบบ hood แล้วก็แบบธรรมดานะคะ แบบธรรมดาจะอยู่ที่ 595 บาทจากราคาปกติ 1,190 ฟังไม่ผิด 595 บาทได้แจ็คเก็ตสวยๆ จาก Body Glove ไปใส่เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบแจ็คเก็ตแบบมี hood นะคะ แจ็คเก็ตมี hood ปกติ 1,390 1,390 วันนี้เหลือ 890 บาทนะคะ เดี๋ยวโชว์สีให้ดูนะคุณลูกค้าว่ามีสีไหนบ้างนะคะ มีทั้งหญิงทั้งชายราคาเดียวกันนะคะ 890 บาทตัวนี้ นี่สีเหลืองนะคะ ตัวนี้สีเหลืองแล้วก็มีสายตรงนี้สีดำมีโลโก้ Body Glove ให้ตรงหน้าอกกระเป๋าสองข้างและที่สำคัญตัวนี้คุณลูกค้าคะเอวจ้ำสวยมากเลยนะคะ เป็นสีเหลืองตัด สวัสดีค่ะพี่น้อย สวัสดีค่ะ น่าจะยังไม่ถึงเนาะเสื้อพี่น้อยเมื่อวานใช่ไหม <laughs> ถึงยังไงก็ ตอบกลับน้องด้วยนะ ชอบไหมชอบไหมนะคะ เมื่อวานพี่น้อย F เสื้อไปขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก อันนี้เป็นสีต่อนะ คุณลูกค้านี้เป็นสีแบบ กลมตัดขาวตัดเหลืองนะจ๊ะ 890 บาท คุณลูกค้า 890 บาท น้องพาส่องราคาป้ายลดให้แรงๆเลยนี่ 1,390 วันนี้เหลือ 890 ใครถูกใจสีไหนแบบไหน ทักมาได้คุณลูกค้า เดี๋ยวจะทิ้ง QR code ไว้ให้คุณลูกค้า สแกนไลน์ช้อปปิ้งเนาะ ยังไม่ถึงเนาะคุณพี่ น่าจะวันนี้แหละนะ ไม่ไกลอยู่สตึกนะคะ นี่ Body Glove นะคะ ตัวนี้มีสแกนโลโก้ Body Glove ที่แขนนะคะ ที่แขนด้านขวาด้านขวา <laughs> ด้านขวานะคะ นี่ 890 บาท หรือจะเป็นตัวนี้ นี่ สีกรมก็ขายดี นี่สีกรมนะคะ โลโก้สีส้ม Body Glove นะคะ มีเส้นสีส้มเขาเรียกอะไรนะ เชือกคูดนะคะ สีส้มนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่ เป็นกลมตัดส้มตัดขาว 890 บาทจ้า คุณลูกค้า 890 บาท นี่โลโก้สีขาวตรงนี้ แล้วก็แขนมีแต่งลายด้วย 1,390 เหลือ 890 บาท ใครอยากจะรับนะคะ Body Glove สวยๆวันนี้ หรือจะเป็นตัวนี้ค่ะ สีกรมตัดเขียวก็มี นี่ กลมตัดเขียวอันนี้สูงหน่อยนะคะ ก็ 890 บาทนะคะ 890 บาท มีหลายสีนะคุณลูกค้า หรือว่าจะเป็นแบบไม่มี hood นี่ แบบไม่มี hood นี่ รุ่นนี้เหลือ595 บาท595 บาทเนื้อผ้าดีจากคุณลูกค้าไม่มีร้อนรุ่นนี้จะแบบกันน้ำได้นิดนึงหาที่แขวนไม่ได้ สีกรมนะจ๊ะรุ่นนี้595 บาท595 บาทนะคะ แขวนไม่อยู่ขออนุญาตโชว์อย่างนี้แล้วกันนี่595 บาทมีกรม มีดำนะคะแล้วก็มีสีอันนี้สีอะไรสีดำนะคะนี่ สีดำนี่595ทั้งหมดนะคะแล้วก็จะมีสีเขาเรียกอะไรสีบอลนะคะนี่สีบอล สีเทาใช่ไหมนี่595 บาทเทา มีแดงเลือดหมู แล้วก็สีเทาแล้วก็สีกรมนะคะนี่แล้วก็สีดำนะคะ595 บาทรุ่นนี้นะคะ หรือจะเป็นสีชมพูยังไม่ได้โชว์นี่ชมพูหวานๆตัวนี้ก็595นี่ สวยๆเสื้อยืดลดจ้ะคุณพี่พระนิดาเสื้อยืดก็ลดค่ะเสื้อยืดลด 50% เลยวันนี้เสื้อยืดลด 50% อันนี้โชว์ด้านข้างให้ดูนะคะรุ่นนี้จะ890 บาทมีฮูด อันนี้สวยมากเลยอะ สวยจังเลยนี่595สีสวยมาก เอียงคอตั้งนานอ๋อชื่อลูกค้า 595 บาทอ๋ออันนี้คนกันเองใช่ไหมใคร595 บาทลูกค้าเหรองงลดถึงวันไหนจ๊ะสิ้นเดือนเนาะ สิ้นเดือนใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
30 เมษายนจ้ะคุณลูกค้าเหลืออีกสีนึงยังไม่ได้โชว์595รุ่นนี้สีเนื้อจ้ะคุณลูกค้าสีเนื้อตัวนี้ก็
เอียงคอเอ๊ะแต่ว่ากล้องในนี้มันก็ตรงนะเอียงคอ
595 บาท ไม่ชื่อ Facebook ลูกค้า ชื่อ Facebook นึกว่าลูกค้าคอมเมนต์ว่าเอียงคอตั้งนานหน้ายังบานอยู่เลยอ๋อชื่อ Facebook นะคะสับขาหลอกแม่ค้าอีกแล้ว
อันนี้เอสนี้จะใหญ่ไหม ใหญ่ลูกค้าใส่เองใช่ไหมคะ
รับไหมคุณลูกค้ามีใครยังไงเดี๋ยวทิ้ง QR code ไว้นะนี่
ใหญ่ไป
QR code ช้อปปิ้งมาเลยราคานี้นี่หรือลูกค้าจะสแกนทักตอนนี้ก็ได้นะจะเอาสีไหนไซส์ไหนนะจ๊ะ595 บาท ชัดไหมชัดไหมสีแดงสวยถูกต้องค่ะ ถ้าให้หนูเชียร์นะจ๊ะคุณลูกค้าขาสีแดงกับสีเลือดหมูอะสวยสีใช่ไหมเลือดอะไรเนี่ย
เลือดหมูค่ะ
สีเลือดหมูหรือสีแดงนะแล้วก็สีนี้ สีเทาสวยมากสองสีนะคะคุณเอียงคอนะคะ ชื่อเฟซแบบสับขาหลอกแม่ค้ามากเลยนึกว่าคุณลูกค้าเอียงคอชมไลฟ์สดหนูไม่ใช่นะชื่อเฟซนะคะ595 บาทคุณพี่ดูทันไหมดูทันไหมคุณลูกค้าอยากดูสีไหนชัดๆแจ้งมาแจ้งมาสีส้มก็สวยอันนี้เป็นสาวหวานแล้วกันส้มหรือชมพู
ชมพูค่ะ
ออกแบบ ชมพูชมพูแบบ แจ๊ดๆนิดนึงนะจ๊ะ595 บาทลดทุกไซส์ค่ะคุณความแซ่บของหนูโอ๊ยกลับไปบ้านนี่หนูจะไปเปลี่ยนชื่อเฟซแล้วนะ คุณความแแซ่บของหนูลาบหมูก็สู้ไม่ได้นะจ๊ะลดทุกไซส์จ้ะลดทุกไซส์คุณลูกค้าใครไม่มั่นใจใครไม่อยากจะออกมาช็อปนะคะชมไลฟ์สดและช็อปอยู่บ้านนะคะสั่งซื้อออนไลน์ มีค่าส่งเนาะ
70 บาท
ค่าส่ง70 บาท
ซื้อครบ 1,000 ส่งฟรี
ซื้อครบ 1,000 บาทส่งฟรีโอ้โห จะรับไหมคุณลูกค้าสนใจไหมนะคะย้ำครบ 1,000 ส่งฟรีให้ด้วยนะคะหรือถ้าซื้อไม่ครบก็ค่าส่ง70 บาทกับ Body Glove Shop นะจ๊ะไปพาไปดูเสื้อยืดหน่อย เสื้อยืด Body Glove วันนี้สีใหม่ลายใหม่มุมนี้เลยลด 50% ถ้าใครติดตามไลฟ์สดจะรู้ว่า รุ่นนี้ลายใหม่ของ Body Glove เลยวันนี้ลดให้ 50% นะคะป้ายจะอยู่ที่แป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าอ่านโพยก่อนนะ เสื้อยืด
ใช่ค่ะพี่อันนี้เงินร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอส่องแป๊บหนึ่งนะคะ960 950วันนี้เหลือ480นะคะเสื้อยืด480 บาท ลด 50% ตรงนี้โอ้โห ส่องหน่อยนะนี่ เสื้อยืดถูกสุดของเราเท่าไหร่480นี่ถูกสุดแล้วใช่ไหม
395
395นี่รุ่นนี้395นี่อันนี้ลด 50% นะคะขอซูมป้ายก่อน690เหลือ395 690เหลือ395นะคะ Body Glove มีสีเทามีสีกรมนี่อันนี้เป็นคอกลมนะคะ395 บาทถ้าเป็นมุมบนอันนี้สกรีนจะสวยขึ้นมาอีกเนาะจะอยู่ที่
960เหลือ480
960เหลือ480อันนี้สกรีนแน่นๆนะคะผ้านุ่มมากนี่480 บาทจากรุ่นนี้นะคะลดให้ 50% จากป้ายนี่ถ้าถามว่าตัวไหนสวยก็เชียร์ตัวนี้นะ
โอเคเลย
สกรีนสวยมาก โอเคค่ะคุณลูกค้าประมาณนี้นะคุณลูกค้ากับ Body Glove ลดให้แรงๆเลยตรงนี้ยังไงใครสนใจจะช้อปปิ้งกับเรานะคะเดี๋ยวทักมาได้แอปพลิเคชัน Line นะจ๊ะคุณลูกค้าลาไปก่อนค่ะฝากไว้ด้วยกับโปรโมชั่นสุดพิเศษที่ห้าง Taweekit Supercenter กับช็อป Body Glove ค่ะอย่าลืมนะคุณลูกค้าซื้อครบ 1,000 บาทส่งฟรีให้เลยไม่ต้องมาคุณลูกค้าช็อปอยู่บ้าน ก็ได้ของถูกนะคะนี่ระบุสีระบุไซส์มาได้เลยค่ะ ไปก่อนนะคุณลูกค้ายังไงเจอกันใหม่ค่ะไปแล้วค่ะ อะไรนะ
ออกกำลังกาย250
ยังมีอีกเหรอ อะไรนะ
เสื้อออกกำลังกาย250ค่ะเผื่อคนที่ชอบใช่
อันไหนอันนี้เหรอ เอาอีกนิดนึงอีกนิดนึง รุ่นนี้เหลือ250ป้ายเท่าไหร่นะ รุ่นนี้เหลือ250เป็นเสื้อใส่ออกกำ
790
790เป็นเสื้อใส่ออกกำลังกายได้จริงๆใส่ได้ทุกอย่างแหละ790 เหลือ
กางเกง 450
250กางเกงเท่าไหร่นะ
กางเกงเหลือ450 1,190
กาง เกง 1,190 เหลือ450เป็นแบบออกกำลังกายนะเซตนี้คุณลูกค้า เป็นทรงแบบเข้ารูปนี่ใส่วิ่งได้ใส่ออกกำลังกายได้สวยนะเนี่ย เหลือ450สวยมาก นี่สวยๆจ้ะ ไม่พูดเยอะนะคุณลูกค้า สนใจยังไงคุณลูกค้าทักมาแล้วกันเนาะทางไลน์นะจ๊ะนี่กับโปรโมชั่นแรงๆแบบนี้ หมดหรือยังเอ่ย ครบแล้วนะครบแล้วนะ นี่ฝากไว้ด้วยจ้าคุณลูกค้ายังไงทักมานะสนใจตัวไหนไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ